สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ วันนี้ลูกค้าเอา รถมาติดหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็น ติดแบบไม่ต้อง ผ่านไฟเครื่องรถนะครับ เป็นแบบต่อตรงนะครับ อันนี้คือสวิตช์ที่ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดไฟ หน้าได้เลยครับ กด ไฟหน้าก็ติดนะครับ แล้วสามารถกดปิดนะครับ ได้นะครับ กดเปิด แล้วก็กดไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ กดปิดนะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับรีโมทกันขโมยนะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ฟังก์ชันได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้บอกลูกค้านะครับ คือเวลาที่เรากดเปิดสวิตช์กุญแจแล้ว อ่า หรือสตาร์ทที่รีโมทก็ได้นะครับหนึ่งครั้ง กดสองครั้งนะครับ อ่ารถติดแล้วนะครับ กรณีที่ลูกค้าอยากจะใช้ไฟฉุกเฉินนะครับ เราแถมให้อีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ กดละครั้งหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ วิ่ง อันนี้แถมนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้นะครับ เราก็กดที่ตัวระฆังอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟฉุกเฉินก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแถมแต่ไม่เคยใช้ลูกค้า ไม่เคยทำให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้กดปิดล็อกนะครับ ครับผม สตาร์ทก็กดสองครั้งหนึ่งสอง กดล็อกนะครับ กดล็อกหนึ่งครั้ง เมื่อมีคนมีคนใช้กุญแจผีหรืออะไรมาแทงนะครับ หรือมาพังกุญแจตรงนี้นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนี้เป็นกุญแจที่มากับรถครับ เปิดขึ้นปุ๊บ มันจะตัดระบบไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ พอเราปิดที่รีโมทนะครับ รถก็กลับมาสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ สามารถสั่งดับได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ กดปลดล็อกรถก็กลับมาปกตินะครับ ไฟหน้าก็อยากจะปิดก็ปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจ โอเค ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็น RYUKA Infinity นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขอบคุณครับ